สวัสดีค่ะ พบกับอรไทยสตอรี่ค่ะ วันนี้แก้วมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับโครงการเราชนะนะคะ มาแจ้งให้เพื่อนๆได้ทราบกันสำหรับท่านไหนที่รอลงทะเบียนกันอยู่นะคะ แจ้งให้ทราบว่าพรุ่งนี้นะคะ เปิดการลงทะเบียนเป็นวันแรก เริ่มตั้งแต่วันที่ 29 มกราคมจนถึง 12 กุมภาพันธ์ 2564 สำหรับประชาชนที่จัดอยู่ในกลุ่มที่ 3 นะคะ คือผู้ที่ไม่เคยลงรับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่ง หรือเราเที่ยวกันมาก่อน ไม่มีชื่อนะคะในระบบและไม่มีชื่อในแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการลงทะเบียนเราชนะกันค่ะ วิธีการลงทะเบียนเราชนะ เข้าไปที่เว็บไซต์ www.raochana.com นะคะ แล้วก็เริ่มทำการลงทะเบียนเราชนะได้ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้า วันที่ 29 มกราคม 2564 โดยครั้งนี้นะคะจะไม่มีการจำกัดโควต้าจำนวนสิทธิ์นะคะ ประชาชนเข้ามาลงทะเบียนได้เรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนค่ะ 2. เมื่อเข้าไปในเว็บไซต์แล้วให้กดไปที่ปุ่มลงทะเบียนเราชนะค่ะ จากนั้นจะมีรายละเอียดของโครงการ รายละเอียดเกี่ยวกับการรับสิทธิ และข้อตกลงต่างๆเกี่ยวกับโครงการเราชนะ และมีช่องให้คลิกยืนยันค่ะ เราก็กดไปที่ช่องคลิกยืนยันค่ะ จากนั้นจะเข้าสู่หน้ารายละเอียดส่วนบุคคลค่ะ หน้านี้นะคะประชาชนต้องกรอกข้อมูลส่วนตัวให้ครบถ้วนนะคะ ได้แก่ชื่อนามสกุล เลขนามบัตรประชาชน เลขหลังบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด และที่สำคัญคือเบอร์มือถือโทรศัพท์ค่ะ จากนั้นนะคะหน้าถัดมาระบบจะให้กรอกเลขรหัส OTP ค่ะ รหัสดังกล่าวนะคะ จะส่งเป็น SMS ไปยังมือถือของคุณนะคะ เมื่อได้เลข OTP มาแล้วก็กรอกเลข OTP ลงไป แล้วระบบจะทำการประมวลผลให้รอสักครู่ค่ะ หลังจากประมวลผลสิทธิ์เสร็จสิ้นนะคะ ระบบจะมีข้อความขึ้นมาว่า ระบบได้รับข้อมูลของท่านเรียบร้อยแล้ว โดยจะดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติของท่านตามเงื่อนไขโครงการต่อไปค่ะ ทริคที่สำคัญสำหรับการเตรียมตัวลงทะเบียนนะคะ 1 นะคะ ชื่อนามสกุลควรระบุให้ถูกต้อง 2. เลขบัตรประชาชนควรเช็คให้ถูกต้องตรงตามบัตรนะคะ 3. รหัสหลังเลขบัตรประชาชนมีทั้งหมด 12 หลักนะคะ มีหลัก 2 หลักแรกให้กรอกข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษส่วน 10 หลักสุดท้ายกรอกข้อมูลเป็นตัวเลขค่ะ วันเดือนปีเกิดนะคะให้ครบถ้วน เบอร์โทรศัพท์นะคะจำกัดการลงทะเบียน 1 เบอร์ต่อ 1 คนเท่านั้นนะคะ ให้ยืนยันใน OTP ที่ส่งข้อความมาในกล่องข้อความค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับท่านไหนที่รอเพื่อลงรับสิทธิ์อยู่ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ เพราะว่าโครงการนี้นะคะก็ไม่มีการจำกัดจำนวนสิทธิ์นะคะ แล้วก็เตรียมเอกสารให้พร้อมนะคะพรุ่งนี้ 6 โมงเช้าก็เริ่มลงทะเบียนได้เลยสำหรับท่านไหนที่อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์สอบถามได้นะคะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ต้องขอตัวก่อนแล้วแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้สวัสดีค่ะ